สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ วันที่ สิบเก้า มกราคมได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ห้า จากบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด จากเอกสารใบอินวอยซ์เลขที่อ้างอิง เก้าเก้าสองหนึ่งสาม และนัดให้เจ้าหนี้มารับเช็ควันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี ห้าแปด จากโจทย์นะคะจะเห็นว่าเราจะต้องทำการบันทึกรายการค้าที่ระบบเจ้าหนี้นะคะ โดยการบันทึกนี้นะคะจะเป็นการบันทึกใบรับวางบิลค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะคลิกเข้าไปที่โปรแกรม อาร์ ยู Smartbiz All ค่ะ เลือกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ เราจะคลิกเลือกที่ใบรับวางบิล พี แอล นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ สาขาจะเป็นสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารนะคะ จะเป็นเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบวางบิลค่ะ เมื่อได้ดังนี้แล้วนะคะ คลิกปุ่ม คลิกที่ปุ่มโอเคด้านล่างเลยค่ะ ในนี้จะไม่มีเอกสารใบวางบิลอะไรอยู่เลยนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้ระบบรันให้นะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะใช้เลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ห้า นะคะ ซึ่งเป็นเลขที่ใบวางบิลที่เราได้รับจากซัพพลายเออร์ค่ะ ต่อไปวันที่นะคะ เป็นวันที่ สิบเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ รหัสผู้ขายกดจุด Enter เลยค่ะ ในที่นี้นะคะ คือบริษัทไทยซัมซุงค่ะ กดเลือกแล้ว Enter เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาที่ช่องวันนัดชำระเลยค่ะ เรานัดให้เจ้าหนี้มารับเช็คนะคะวันที่ ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ปี ห้าแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ มาที่คอลัมน์เลขที่อ้างอิงเลยค่ะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ ระบบนะคะจะทำการขึ้นใบ Invoice นะคะ ที่เป็นใบ Invoice ของบริษัท ซัมซุง นะคะ ให้เราเลือกใบ Invoice ที่ต้องการนำมาวางบิลนะคะ ในที่นี้คือใบ Invoice ที่อ้างอิง เก้าเก้าสองหนึ่งสาม ค่ะ กดเลือกแล้ว Enter เลยค่ะ ระบบนะคะจะทำการดึงข้อมูลมาค่ะ ซึ่งยอดค้างชำระทั้งหมด สี่แสน นะคะ แล้วเราก็ชำระทั้งหมด สี่แสน เลยค่ะ เมื่อได้ดังนี้แล้วให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ ด้านบนเพื่อบันทึกนะคะ ค่ะ เอกสารนี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ เพราะว่าเป็นการบันทึกใบวางบิลที่เราได้รับมาจากซัพพลายเออร์ค่ะ กด No ค่ะ ระบบนะคะจะทำการขึ้นใบวางบิลใบใหม่นะคะ เพื่อให้เราบันทึกรายการถัดไปค่ะ ซึ่งเราไม่บันทึกแล้วนะคะ กด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ นี่นะคะคือเอกสารใบวางบิลที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ให้เรากด Escape เพื่อออกเลยค่ะ กด Cancel ค่ะ ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นการบันทึกเอกสารใบรับวางบิลค่ะ โดยเราจะบันทึกที่ระบบเจ้าหนี้นะคะ ค่ะ รายการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ